สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูพลอยครินวงศ์คงสรรนะคะ จะเรียนเรื่องการสลับที่การบวกนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ การสลับที่ของการบวกจำนวนนับ 2 จำนวนนะคะ นักเรียนดูข้างล่างนะคะ สุนัข 1 ตัว แมว 3 ตัวนะคะ นับจำนวนรวมกันได้ 4 นะคะ ก็คือเอา 1 บวกกับ 3 เท่ากับ 4 นะคะ เมื่อจำนวนทั้ง 2 จำนวนที่นำมาบวกกันนะคะ จะสลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากันนะคะ มาดูต่อไปนะคะ แมว 3 ตัว สุนัข 1 ตัว นับจำนวนรวมกันก็จะได้ 4 ก็จะเป็น 3 บวก 1 เท่ากับ 4 นะคะ ดังนั้นนะคะ 1 บวก 3 เท่ากับ 3 บวก 1 นะคะ ต่อไปนะคะ ดูนะคะ มะม่วง 4 ผลนะคะ แอปเปิล 2 ผล นับจำนวนรวมกันได้ 6 ก็คือเราเอา 4 บวก 2 เท่ากับ 6 นะคะ แอปเปิล 2 ผล มะม่วง 4 ผล นับจำนวนรวมกันได้ 6 นะคะ ก็คือเอา 2 บวก 4 เท่ากับ 6 นะคะ เมื่อจำนวนทั้ง 2 จำนวนที่นำมาบวกกัน สลับที่กันก็จะได้ผลบวกเท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะจึงได้เอา 4 บวก 2 เท่ากับ 2 บวก 4 นะคะ การบวก 2 จำนวนนับ 2 จำนวนเมื่อสลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาสรุปนะคะ การบวกจำนวน 2 จำนวนเมื่อสลับที่กันนะคะ จะได้ผลบวกเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทำหน้า 60 และ 61 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะ นักเรียนเขียนโจทย์ก่อนนะคะ แล้วก็ตอบนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 นะคะ ก็คือ2บวก4เท่ากับ4บวก2นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ